สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ สองถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการระดมความคิดเห็นนะคะ การถกเถียงนะคะ เพื่อให้เกิดข้อสรุป บางรายเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งที่ต้องพูดต้องเคลียร์ให้ชัดเจนนะคะ เรื่องของการทำงานภาพรวมนะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคบางอย่างหรือมีเรื่องติดขัดไม่คล่องตัวเกิดขึ้น ทำให้ชาวพฤษภนะคะ ต้องพยายามหรือว่าต้องเคลียร์ปัญหา คอยจัดแจงทีละเปราะทีละเปราะนะคะ เรื่องของการลงทุนในเรื่องของธุรกิจหรือว่าค้าขายส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้ต้องเอ่อใช้สติรอบคอบนะคะ อย่าเพิ่งลงเงินก้อนใหญ่ลงไปนะคะ รายได้อาจจะเข้าช้าไม่ตรงไปตามเป้า หรือว่าผลกำไรที่คาดหวังอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีด้วยนะคะ การงานที่ทำงานเป็นทีมนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความขัดแย้ง หรือว่าความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบางรายก็เกี่ยวข้องกับการประชุมวางแผนนะคะ กับ partner หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานเพื่อหาข้อสรุปเพื่อให้เคลียร์ให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็อย่างที่บอกไปถ้าลงทุนช่วงนี้ต้องลงทุนน้อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเน้นเอ่อเทหน้าตักนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคการใช้เงินต่างๆ อาจจะไม่คล่องตัวนะคะ สัปดาห์นี้ต้องบริหารให้ดีเรื่องของสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจล้วนๆนะคะ เรื่องของความเครียดหรือว่าเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นรอบตัว ทำให้ชาวพฤษภนะคะ อาจจะเครียด ก็ให้ใช้เวลาผ่านพ้นไปสักระยะนะคะ ก็จะดีขึ้นเอง คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักอาจจะเป็นรักที่ต้องแย่งชิงเช่นกันนะคะ หรืออาจจะยังไม่ใจตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนัก ต้องดูๆกันไปก่อนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ถ้าสื่อสารไม่ลงตัวนะคะ อาจจะต้องลดทิฐิ หรือเกี่ยวกับเรื่องของอีโก้ต่างคนต่างดื้อนะคะ อาจจะต้องปรับตัว ชาวพฤษภอาจจะเป็นฝ่ายยอมก็ได้นะคะ เพื่อให้สถานการณ์ราบรื่นมากขึ้นนะคะ ภาพรวมก็จะผ่านพ้นไปได้ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ